If you're reading this now, odds are I've already left town.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง เอฟ ซี ช่อง Roung สองสี่ Channel แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะ ซึ่งในวันนี้ช่อง Roung สองสี่ Channel จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับความเฮี้ยนของผีแม่ม่ายนะคะ ในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่กลางป่าเขามีตำนานเล่าขานถึงผีแม่ม่ายที่ออกอาละวาดในช่วงกลางคืนชาวบ้านทุกคนต่างหวาดกลัวและพยายามหลีกเลี่ยงการออกจากบ้านในยามค่ำคืน หลายปีก่อนมีหญิงสาวชื่อแม่ม่ายสาที่อาศัยอยู่กับสามีและลูกๆในหมู่บ้านแห่งนี้ วันหนึ่ง สามีของเธอประสบอุบัติเหตุและเสียชีวิตอย่างกระทันหัน แม่ม่ายสารู้สึกเศร้าและทุกข์ทรมานอย่างหนัก เธอต้องเลี้ยงดูลูกๆตามลำพังและต่อสู้กับความยากลำบาก คืนหนึ่งในช่วงหน้าฝน แม่ม่ายสาพาลูกๆนอนในบ้านเล็กๆของเธอ ขณะที่เธอกำลังฝันเห็นภาพสามีที่จากไปมาหา และบอกว่าเขายังอยู่ใกล้ๆเธอ เธอก็รู้สึกอุ่นใจขึ้น แต่เมื่อเธอตื่นขึ้นมากลับพบว่าลูกๆของเธอทุกคนหายไปอย่างไร้ร่องรอย เธอค้นหาลูกๆทุกซอกทุกมุมของบ้านและในหมู่บ้าน แต่ไม่พบเบาะแสใดๆ ชาวบ้านบางคนบอกว่าเห็นแสงไฟลึกลับในป่าในคืนนั้น แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปสำรวจ แม่ม่ายสาเสียใจมาก และเชื่อว่าลูกๆของเธอถูกวิญญาณร้ายพาตัวไป เธอจึงออกตามหาอย่างไม่ย่อท้อทุกคืนเธอจะเดินเข้าไปในป่า และเรียกลูกๆด้วยเสียงที่โหยหวน จนวันหนึ่งตัวเธอเองก็หายตัวไปในป่าเช่นกัน จากนั้นเป็นต้นมาในทุกคืนที่มีพายุฝนตก ชาวบ้านจะได้ยินเสียงร้องไห้ และเสียงเรียกลูกๆดังขึ้นมาจากป่า บางครั้งชาวบ้านที่ต้องเดินทางในยามค่ำคืน จะเห็นเงาลึกลับของผู้หญิงที่เดินตามทาง พร้อมกับเสียงสะอื้น หากใครได้ยินเสียงนั้นต้องรีบกลับบ้านทันที เพราะมีความเชื่อว่าผีแม่ม่ายสาจะมาพาตัวไป วันหนึ่ง ชาวบ้านหนุ่มชื่อว่าโจ้ไม่เชื่อเรื่องเล่าเหล่านี้ เขาเชื่อว่ามันเป็นแค่เรื่องที่ชาวบ้านแต่งขึ้นมา เพื่อขู่เข็นเด็กๆไม่ให้ออกจากบ้านในยามค่ำคืน โจ้จึงตัดสินใจลองพิสูจน์ด้วยตนเอง คืนหนึ่งในช่วงที่พายุฝนกำลังโหมกระหน่ำโจ้เดินเข้าไปในป่าพร้อมกับไฟฉายและมีดสั้นเขาเดินตามทางไปเรื่อยๆจนได้ยินเสียงร้องไห้ที่แสนโหยหวนเขาตามเสียงนั้นไปจนถึงต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่โคนต้นมีหลุมเล็กๆเขาใช้ไฟฉายส่องเข้าไปในหลุมและพบกระดูกเล็กๆที่น่าจะเป็นของเด็กทันใดนั้นเขารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างและเห็นเงาลึกลับของผู้หญิงในชุดขาวยืนอยู่ข้างหลังเสียงสะอื้นดังขึ้นใกล้ๆโจ้ หันกลับไปมองและพบว่าเงานั้นเข้ามาใกล้มากขึ้นเขาพยายามหนีแต่เงานั้นตามมาเรื่อยๆโจ้วิ่งจนสุดแรงและกลับมาถึงหมู่บ้านแต่เมื่อเขากลับมาถึงหน้าบ้านเขาพบว่าประตูบ้านปิดสนิทและไม่มีใครออกมาต้อนรับเขาหันกลับไปและเห็นเงาของผีแม่ม่ายยืนอยู่ตรงนั้นด้วยความตกใจและสิ้นหวังเขาล้มลงและถูกเงานั้นพาตัวไปในที่สุด เช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านพบรองเท้าของโจ้วางอยู่หน้าบ้านของเขาแต่ตัวเขาหายไปไม่มีร่องรอยชาวบ้านทุกคนต่างเชื่อว่าโจ้ถูกผีแม่ม่ายพาตัวไปและตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าออกจากบ้านในยามค่ำคืนอีกเลยและอีกหนึ่งเรื่องราวก็คือหญิงสาวผู้อ่านความทรงจำทุกที่ล้วนมีความทรงจำที่ถูกเก็บเอาไว้ในพื้นดินนั่นคือสิ่งที่คุณย่าของฉันมักจะพูดเอาไว้ตั้งแต่เด็กท่านมักจะเล่าเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับความทรงจำที่พื้นดินเก็บเอาไว้มันเหมือนเป็นการบันทึกเรื่องราวความทรงจำและสิ่งที่เกิดขึ้นของผู้คนผ่านช่วงเวลาที่เกิดขึ้นบนผืนดินตรงนั้นคุณย่าบอกว่าทุกวินาทีพื้นดินก็จะเก็บความทรงจำเอาไว้อย่างที่ย่ากำลังพูดกับหลานอยู่ตอนนี้พื้นดินก็กำลังบันทึกเหตุการณ์นี้เอาไว้และสักวันหนึ่งหลานก็อาจจะกลับมาอ่านความทรงจำนั้นได้เหมือนที่ย่าเคยทำนั่นคือสิ่งที่ย่าพูดกับฉันเมื่อตอนยังเด็กที่เมื่อถึงช่วงหยุดหน้าร้อนคุณแม่มักจะพาฉันมาหาคุณย่า ซึ่งฉันที่เป็นเด็กก็ทำได้แค่นั่งมองตาใส ฟังที่คุณย่าพูดโดยที่ไม่เข้าใจว่าสิ่งที่พูดนั้นคือมันคืออะไรกันแน่จนวันหนึ่งฉันก็เข้าใจสิ่งที่คุณย่าบอกและมันก็คือจุดเริ่มต้นของจุดจบที่กำลังจะเกิดขึ้นกับฉันในอีกหลายปีต่อมา นายสินะที่เป็นคนทำฉันพูดกับชายคนหนึ่งที่กำลังถือปืนเล็งมาทางฉันที่ตัวฉันดันไปรู้เรื่องราวบางอย่างของเขาปิดเอาไว้โดยมีฉันที่ใช้ความสามารถพิเศษในการอ่านความทรงจำจากผืนดินจนรู้ความจริงซึ่งถ้าจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้หลายคนก็คงจะงงว่ามันคืออะไรถ้าอย่างนั้นก็ต้องเล่าย้อนกลับไปตอนที่ฉันเริ่มทำงานให้กับตำรวจในฐานะฝ่ายสืบสวนฉันชื่อเรฉันเริ่มต้นเป็นตำรวจหลังจากที่พ่อของฉันเสียชีวิตในหน้าที่ระหว่างจับคนร้ายที่ปล้นธนาคารในตอนนั้นพ่อเป็นเหมือนเสาหลักให้กับชีวิตฉันเหมือนกับคุณย่านี่เป็นครั้งที่สองที่ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองลอยในสายน้ำที่ไหลเชี่ยวโดยที่ไม่มีจุดยึดจับและกำลังจะจมไปกับความรู้สึกแย่นั้นจนตอนนั้นฉันเองก็เห็นบางสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อจู่ๆฉันก็เห็นพ่อในร่างโปร่งแสงสีฟ้าร่างร่างเอ่อนั่งมองมาทางฉันไงเร่นี่พ่อเองนะพ่อคิดว่าวันหนึ่งลูกจะต้องอ่านความทรงจำในผืนดินได้แบบคุณย่าและนี่คือข้อความที่พ่อฝากถึงลูกจงใช้พลังนี้เพื่อผู้คนและความถูกต้องนับตั้งแต่วันนั้นฉันก็มุ่งมั่นที่จะเป็นตำรวจและใช้ความสามารถนี้ให้เป็นประโยชน์จนฉันสามารถควบคุมพลังในการอ่านความทรงจำได้ซึ่งแรกๆที่ฉันอ่านความทรงจำมันจะเหมือนการเล่นวิดีโอเทปที่วิ่งไปมาอย่างรวดเร็วเพราะตรงจุดๆเดียวก็มีความทรงจำมากมายของผู้คนที่อยู่ตรงนั้นยิ่งเป็นสถานที่ที่มีคนเยอะยิ่งอ่านยากจนดูแทบไม่รู้เรื่องและการย้อนความทรงจำของฉันก็ทำได้อย่างมากก็แค่หลักอาทิตย์ไม่สามารถย้อนเวลาไปไกลกว่านั้นได้แล้วนั่นคือข้อจำกัดของความสามารถของฉันที่มีแต่มันก็ช่วยฉันในการสืบสวนเป็นอย่างมากและฉันเองก็ไม่เคยบอกใครเรื่องนี้เพราะมันคือสิ่งที่พ่อของฉันกำชับเอาไว้เพราะเราไม่รู้ว่าคนเหล่านั้นจะหาทางใช้ประโยชน์จากเรา คนร้ายคือสามีของเธอเองค่ะเขาใช้เอามีดไปซ่อนที่บนเพดานหลังตู้ฉันบอกหัวหน้าฝ่ายสืบสวนเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งสิ่งที่ฉันเห็นคือร่างของสามีที่กำลังแทงภรรยาที่ทั้งคู่เป็นร่างสีฟ้าและสามีก็รีบเอามีดไปซ่อนซึ่งเมื่อทุกคนถามฉันว่ารู้ได้อย่างไรฉันก็จะตอบไปแบบอ้อมๆว่าลางสังหรณ์บ้างใช้ความสามารถสืบสวนบ้างไม่ก็โกหกไปเรื่อยจนได้ฉายาเรจังยอดนักสืบหรือไม่ก็เรจังผู้ใช้พลังจิตที่คนในกรมจะเรียกกันที่แม้ว่าฉันจะไม่ชอบแต่ก็ต้องยอมรับมันและถึงแม้ฉันจะปิดมันขนาดไหนก็ยังมีคนที่สงสัยในสิ่งนี้และพยายามตามสืบว่าฉันทำแบบนี้ได้อย่างไร นั่นคือคิบุสึจิคุงนายตำรวจที่เข้ามาทำงานพร้อมกับฉัน และตั้งแต่ที่ฉันแสดงความสามารถในการสืบสวนคิบุสึจิก็ไม่ค่อยจะชอบใจนัก จนตามจับผิดฉันตลอด ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าเธอรู้เรื่องการฆาตกรรมเหล่านี้ได้อย่างไร คิบุสึจิคุงพูดกับฉัน จนวันหนึ่งก็เกิดเหตุฆาตกรรมต่อเนื่องขึ้นในเขตที่ฉันอยู่จนกลายเป็นข่าวใหญ่ เพราะเหยื่อผู้เสียชีวิตก็คือชายหนุ่มหน้าตาดีหลายคนที่ถูกฆ่าตายในสภาพที่น่ากลัวตามซอยหรือบ้านร้าง จนฉันได้รับหน้าที่ให้มาสืบสวนในครั้งนี้ร่วมกับคิบุสึจิคุง ที่แน่นอนว่ามันต้องน่าอึดอัดมากๆที่มีคนมาตามดูเราแบบนี้ แต่ทำไงได้งานก็คืองาน ฉันเพ่งสมาธิเพื่อย้อนภาพที่เกิดขึ้นในอดีตจนทำให้เห็นตัวฆาตกรที่เป็นบุคคลสวมหน้ากากดารุมะสีแดงที่บึ้งตึง ซึ่งสิ่งที่ทำให้ฉันตกใจก็คือ ใบหน้านั้นจ้องมาทางฉันหลังจากฆ่าเหยื่อเสร็จ พร้อมกับชูสามนิ้วให้ฉัน เหมือนคนร้ายจะรู้ว่าฉันจ้องต้องมามองมันอยู่ ซึ่งนอกจากพ่อแม่กับคุณย่าแล้วก็ไม่มีใครรู้เรื่องความสามารถนี้ของฉัน เจออะไรไหมเรจังจิตสัมผัส คิบุสึจิคุงถามฉัน ไม่มีอะไรไปกันต่อเถอะ ฉันไปที่เกิดเหตุทุกแห่งตามที่รายงานก็จะเจอคนร้ายที่ชูเลขหนึ่งนิ้ว สองนิ้ว สี่นิ้ว ห้านิ้ว ซึ่งนั่นคือจำนวนเหยื่อที่มันฆ่าตาย แม้แต่เรจังยังทำได้แค่นี้เองหรือเนี่ย หัวหน้าบ่นออกมาเมื่อฉันทำได้แค่บอกรูปพรรณสันฐานของคนร้ายว่าเป็นชายหรือหญิง ไม่รู้ที่สวมหน้ากากดารุมะเท่านั้น หัวหน้าหัวเสียใหญ่แล้วที่เธอไม่รู้อะไรอย่างที่ต้องการ เบื้องบนก็ถูกนักข่าวจี้ติดๆเรื่องการฆาตกรรมครั้งนี้ ถ้าเธอรู้อะไรก็บอกกันได้ เราจะได้ช่วยกันสืบคดีนี้ คิบุซึจิพูดกับฉัน เมื่อจนแต้มฉันจึงเล่าทุกอย่างที่ฉันรู้ให้เขาฟัง ว่าพลังของฉันสามารถก่อเป็นรูปร่างของคนในอดีตที่อ่านจากความทรงจำบนพื้นดิน แล้วเวลาในการอ่านนานแค่ไหน เธออ่านไปถึงยุคไดโนเสาร์เลยไหม แน่นอนว่าคนอยากรู้อยากเห็นอย่างคิบุสึจิย่อมมีคำถามมากมายถามฉัน ซึ่งฉันก็พยายามบอกทุกอย่างเพื่อให้เขาช่วยในการสืบสวน แล้วเธอเคยลองใช้แบบต่อเนื่องดูหรือยัง แบบตามคนร้ายไปเรื่อยๆ คิบุสึจิถามฉันที่พยักหน้า เคยลองสิ แต่พอไปอยู่ในสถานที่คนเยอะๆ ก็จะจับไม่ได้ ฉันบอกไป งั้นเธอก็ต้องมีสมาธิมากกว่านี้ ไปฝึกกัน คิบุสึจิบอกกับฉัน ก่อนที่เขาจะพาฉันไปฝึกอ่านความทรงจำแถวสถานที่คนเยอะๆ ซึ่งการฝึกนั้นฉันต้องพยายามอย่างหนัก เพราะเวลาในการอ่านความทรงจำฉันมีแค่อาทิตย์เดียว ยิ่งเวลานานฉันก็จะอ่านไม่ได้ ด้วยใจที่มุ่งมั่นฉันจึงพยายามฝึกสิ่งนี้จนสำเร็จ เอาละนะ ฉันพูดกับตัวเองก่อนจะใช้พลังในที่เกิดเหตุจะเห็นภาพคนร้ายฆ่าคนอีกครั้ง แต่คราวนี้ฉันกดพลังให้เป็นต่อเนื่องจนฉันเห็นคนร้ายเดินออกมาจากที่เกิดเหตุ ทั้งที่ยังสวมหน้ากาก คนร้ายไม่ยอมถอดหน้ากาก ฉันบอกกับคิบุสึจิ ตามต่อไปคนร้ายต้องถอดหน้ากากแน่ๆ คิบุสึจิบอกกับฉัน เราตามคนร้ายที่เดินผ่านความมืด มันรอจังหวะที่ไม่มีคนก่อนจะเดินทั้งที่สวมหน้ากากมายังโกดังร้างแห่งหนึ่ง ก่อนที่มันจะถอดหน้ากากและเห็นเป็นร่างของคิบุสึจิที่กำลังเล็งปืนมาทางฉันทางด้านหลัง นายสินะที่เป็นคนทำ ฉันพูดกับคิบุสึจิที่กำลังถือปืนเล็งมาทางฉัน เก่งมากที่อ่านมาถึงตรงนี้ คิบุสึจิพูดยิ้มยิ้มกับฉัน นายจงใจฉันอ่านความทรงจำเพื่อให้ฉันมาที่นี่ใช่ไหม ฉันรู้สึกเจ็บใจที่ไม่เชื่อสิ่งที่พ่อบอกเรื่องการ ห้ามบอกเรื่องพลังนี้กับใคร ใช่ เธอพูดถูก เธอรู้ไหมว่าฉันน่ะตกใจมากที่รู้ว่าเธอมีความสามารถแบบนี้ มันแบบโกงกันชัดๆ เล่นดูก็รู้หมด แบบนี้มันจะไปน่าสนุกอะไร มันเหมือนพระเจ้าให้โปรแกรมโกงกับเธอในการไขคดี และปีศาจล่ะทำไมไม่มีบ้างออพอฉันบ่นออกมาจู่ๆฉันก็มีความสามารถในการพูดโน้มน้าวใจคนขึ้นมา แบบแค่จ้องตาและพูดก็สามารถทำให้คนคนนั้นยอมบอกสิ่งที่ฉันอยากรู้ที่เหมือนปีศาจจะมอบพลังนี้ให้ฉันมาสู้กับเธอ จนฉันเริ่มกลายเป็นฆาตกร ไม่สิ ฉันเป็นมานานแล้ว แต่จะเป็นก็ต่อเมื่อต้องปิดปากหรือขู่คนร้ายเพื่อเรียกค่าปิดปาก แต่พอรู้ว่ามีคนแบบเธอฉันก็เลยต้องมาตามดู เพราะวันหนึ่งเธออาจจะมายุ่งงานฉันได้ แต่พอฉันได้พลังนี้ฉันก็เริ่มฆ่าคนเพื่อล่อให้เธอมาติดกับฉันจนถึงที่นี่ คิบุสึจิบอกในสิ่งที่น่าเจ็บใจให้มากขึ้น ถ้าอย่างนั้นที่ฉันบอกเรื่องพลังของฉันก็มาจากพลังของนายสินะ แบบนี้ค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อย ฉันหันหน้ามายืนประจันหน้ากับคิบุสึจิ เธอหมายถึงอะไร จะขู่ฉันหรือไง ว่าเธอยังมีเรื่องที่ฉันไม่รู้อีก คิบุสึจิจ้องตาและใช้พลังนั้นกับฉัน ใช่ ฉันตอบโดยที่ไม่ต้องโดนพลังฉันก็จะตอบอยู่แล้ว ข้อเสียของพลังนายก็คือ ต้องถามจึงจะได้คำตอบสินะ แต่ถ้าให้เดานายคงแค่ถามอีกฝ่ายตอบ แต่ไม่สามารถบังคับใจคนได้ เป็นพลังที่ดีแต่มีข้อเสียเยอะ ฉันถอนหายใจเบาๆ แล้วพลังของเธอที่เหลือคืออะไร คิบุสึจิตะโกนด้วยความโมโห อยากรู้จริงเหรอ ฉันพูดจบก็มีร่างเงาสีฟ้ายืนอยู่ข้างหลังของฉัน และมันก็ส่งหมัดต่อยเข้าที่หน้าของคิบุสึจิอย่างจัง ทันทีหลายหมัดจนเขากระเด็นสลบลงไปคาพื้น อย่างที่ฉันบอกนายไงว่าฉันจะเรียกอะไรบางอย่างสีฟ้าจากในตัว เพื่อมารวมกันจะเป็นภาพความทรงจำแต่นายไม่ได้ถามนี่นาว่ามันทำอะไรได้อีก นอกจากอ่านความทรงจำเพราะฉันสามารถสั่งให้สิ่งสีฟ้านี้รวมตัวและขยับตามที่ฉันคิดได้ ฉันเตะปืนที่อยู่ในมือคิบุสึจิออก นายถูกจับแล้ว ฉันบอกกับหมอนั่น ขณะที่มีเงาควันลอยออกมาจากร่างของเขาก่อนจะสลายไป จบค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ เป็นสิ่งที่เหลือเชื่อ หรืออาจจะไม่มีจริงก็เป็นไปได้ และทางวิทยาศาสตร์ก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ มันเป็นแค่ความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
Open your eyes. Now you see me, now you.